สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพามากิน ก้อยไข่มดแดงครับสูตรบ้านๆครับพี่น้องครับกับบรรยากาศบ้านๆครับผม ก้อยไข่มดแดงครับพอดีป้าเพิ่นไปหามาให้นะครับผมก็เลยให้เพิ่นก้อยให้กินนะครับมื้อนี้ก็ผักกับนะครับเป็น ผักอีหยังเขาเอิ้น ผักสะแงะผักสะแงะว่าซั่น ผัก ผักกระแยงน้ำแม่นบ่นี่ เพิ่นบอกว่าผักสะแงะ อันนี้ก็ผักอีเลิศครับเอาไว้มาห่อ ไว้มาห่อไข่มดแดงครับพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นบักพริกนะครับผม เป็นบักพริกแล้วก็เป็น ผักกะหล่ำครับพี่น้อง ขออนุญาตถอดนาฬิกาก่อน มันสิกินบ่แซ่บใส่กับข้าวเหนียวครับพี่น้องนี่ ข้าวเหนียว หนึ่งฮ้อนๆ <laughs> มาครับผม แซ่บๆนำกันครับพี่น้องครับ ข้าวเหนียวล่มก็สิ ถือล่มในข้าวเหนียวนี่เป็นแข็งๆจักหน่อย จักหน้าร้อนหน้าหนาวดอกเมื่อวานก็ฝนตกครับเมื่อวานนี้ มาครับผมก้อยไข่มดแดงครับพี่น้อง แซ่บๆนี่ครับผม แสงหลายจักหน่อยเด้อ ผมมักแบบนี้ไหม บรรยากาศแสงหลายๆ อืม อืม บักพริก อืม บ่ได้ห่อดอกมื้อนี้ ควมแล้ว อืม เมียงไข่มดแดง <laughs> เมียงไข่มดแดงครับพี่น้อง อืม ใส่กับผักอีเลิศใส่กับผักอีเลิศ อืม แซ่บเลย เป็นไง อืม อืมลมนะบรรยากาศดีดีครับผม ลมแห้งขนาดเลย ไม่ได้กินดีหรอกผมเนี่ย <laughs> อืมอืม อืม ผักซี่ เผ็ดเอาเรื่องอยู่เลย โอ้เผ็ด เผ็ดเผ็ด เผ็ดอยู่ครับจักหน่อย <laughs> เผ็ด โอ้ กินไปกินมาคือเผ็ดบัดนี้ เผ็ด เมี่ยง ไข่มดแดงห่อไผ่เลือดครับ บรรยากาศดีครับ โอ้ <laughs> ใส่เนาะ โอ้แจกโป๊ะโป๊ะอยู่ผมมักอันนี้ กินแซ่บกว่าเขาอีก กินข้าวมันอิ่มไว้ โอ้เผ็ดพี่น้อง เผ็ดครับผมเผ็ดเผ็ด แต่ก็แซ่บ มาพี่มาพี่ โอ้เผ็ดปะ มากินน้ำแดงเนี่ยโอ้เผ็ด เผ็ดเผ็ด สุดยอด เบิ้งบักพริก เพิ่นเล่นบักหั่นใส่เลยนะผมก็ ตักถือแต่บักพริกเลยนี่ <laughs> โอ้แซ่บอยู่ ใครแน่ ผักสะแงะ เอามาซิมเบิ่งเถอะครับ สุภาพเลือดบ่ได้ <laughs> เคี่ยบักพริกออกได้เดี๋ยวนี้มันเผ็ด ตักถือแต่บักพริก ลูกน้องบ่มากินน้ำเลยวะ คำใหญ่ๆเลยคำสุดท้าย เต็มปากเต็มคำเลยไข่มดแดงรอบนี้ เคี่ยวแต่ไข่มันเลยบัดนี้ อันอันโมเมนต์ไข่ก็เอาออกไป <laughs> เออคำปม อืม อืม บัน น้ำเต็มปาก อืม โอเคครับ อิ่มแล้วพี่น้อง พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณหลายครับที่รับชมครับสวัสดีครับ